สวัสดีครับ เราอยู่ในโลกที่อะไรๆก็เปลี่ยนไปเร็วมากใช่ไหมครับ แล้วคำว่าความเสี่ยงเนี่ย เราได้ยินกันบ่อยมากๆเลย แต่เคยคิดไหมครับว่า ถ้าเราไม่มองว่ามันน่ากลัวล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองถอดรหัสคำคำนี้กัน แล้วเปลี่ยนมันให้เป็นกลยุทธ์ที่ส่งพลังไปพร้อม ๆ กันเลย เขาว่ากันว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน โอ้โห ประโยคนี้มันจริงมากๆเลยนะครับ มันสะท้อนความจริงที่เราหนีกันไม่พ้นเลย ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจ สุดท้ายแล้วความไม่แน่นอนนี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องเจอ และไอ้ความไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ย ในยุคของเราเรามันหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่กระทบกันไปทั่วโลกเลย อาชญากรรมไซเบอร์ที่นับวันยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไหนจะเรื่องสภาพอากาศสุดขั้ว ภัยธรรมชาติที่ดูจะรุนแรงขึ้นทุกปี เศรษฐกิจก็ผันผวนคาดเดายาก แถมยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนโลกธุรกิจแบบพลิกฝ่ามือเลย ทั้งหมดนี้ล่ะครับ คือความเสี่ยงจริง ๆ ที่เราต้องเจอกันอยู่ทุกวัน เอาละครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปจัดการกับมันได้เนี่ย สิ่งแรกเลยคือเราต้องเข้าใจมันให้ลึกซึ้งก่อน ว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังพูดถึงอะไรกันแน่ มาครับ เรามาเริ่มถอดรหัสคำว่า ความเสี่ยงไปด้วยกันเลยคำแรกเลยนะครับ ที่ต้องรู้จักก็คือคำว่าภัย หรือภาษาอังกฤษคือ peril ครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ มันคือตัวเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเสียหายแบบตรงๆเลย อย่างเช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม หรืออุบัติเหตุอะไรพวกนี้ครับ นี่แหละคือสาเหตุหลักๆ ของความสูญเสียเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ ให้ภัยเนี่ย มันก็เหมือนกับพายุฝนที่กำลังจะตกนั่นแหละครับ มันคือตัวเหตุการณ์ตรงๆที่เกิดขึ้นเลยคำต่อมานะครับก็คือ ภาวะภัย หรือ hazard คำนี้จะต่างจากภัยเมื่อกี้นิดนึงนะครับสำคัญเลย คือมันไม่ใช่ตัวเหตุการณ์นะ แต่มันคือสภาวะแวดล้อมหรือเงื่อนไขบางอย่าง ที่ไปทำให้ไอ้เจ้าภัยที่ว่าเนี่ยมันเกิดง่ายขึ้น หรือถ้าเกิดแล้วก็รุนแรงมากขึ้นไปอีก กลับมาที่ภาพเดิมของเราครับ ชัดเลย ถ้าพายุฝนคือภัยใช่ไหมครับ ไอ้หน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้เนี่ยแหละครับ คือภาวะภัย เห็นไหมครับว่าตัวหน้าต่างเองเนี่ยมันไม่ได้สร้างพายุขึ้นมานะ แต่มันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พอพายุมาปุ๊บ ความเสียหายมันหนักหนาสาหัสขึ้นเยอะเลย ทีนี้ไอ้เจ้าภาวะภัยเนี่ย ถ้ามันเกิดจากพฤติกรรมของคนเราเองนะ มันยังแบ่งได้อีกเป็น 2 แบบที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ แบบแรกเรียกว่า moral hazard หรือภาวะภัยทางศีลธรรม อันนี้คือการกระทำที่เกิดจากเจตนาทุจริตเลยนะ เพื่อจะเอาผลประโยชน์จากการประกัน เช่น ตั้งใจวางเพลิงโรงงานตัวเองเพื่อเคลมประกัน ส่วนแบบที่ 2 ครับ เรียกว่า moral hazard หรือภาวะภัยทางอุปนิสัย อันนี้ไม่ได้เจตนาโกงนะ แต่เกิดจากความประมาทหรือความชะล่าใจ เพราะคิดว่า เออ มีประกันคุ้มครองอยู่แล้วนี่นา อย่างเช่น ขับรถเร็วขึ้น ซิ่งมากขึ้น เพราะรู้ว่ามีประกันชั้นหนึ่ง สรุปให้จำง่ายๆเลยครับ moral hazard คือตั้งใจโกง ส่วน moral hazard คือความชะล่าใจนั่นเองครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจส่วนประกอบของความเสี่ยงกันแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมามองมันในมุมใหม่ ๆ กันบ้าง เพราะว่าจริง ๆ แล้วนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ด้านลบเสมอไปอย่างที่เราคิดๆกันนะ เดี๋ยวนี้เขามองความเสี่ยงกันเป็น 2 ด้านเลยนะครับ ด้านแรกคือด้านลบ หรือ downside risk อันนี้คือแบบที่เราคุ้นเคยกันดี คือผลลัพธ์มันออกมาแย่กว่าที่คาดไว้ เป็นสิ่งที่เรากลัวกัน แต่มันมีอีกด้านหนึ่งครับ นั่นก็คือความเสี่ยงด้านบวก หรือ upside risk แล้วมันคืออะไรล่ะ มันก็คือตอนที่ผลลัพธ์เนี่ย มันดันออกมาดีกว่าที่เราคาดการไว้อีก ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือขุมทรัพย์ของนวัตกรรมและโอกาสใหม่ ๆ เลย มีตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยครับ ก็คือตอนที่เกิดโควิด-19 ระบาด ในขณะที่พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ามันคือวิกฤต คือภัยคุกคามครั้งใหญ่เลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับธุรกิจประกันภัยบางที่ เขากลับมองเห็นเป็นโอกาส หรือ upside risk ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันแบบใหม่ ๆ ออกมา นี่แหละครับคือตัวอย่างคลาสสิกของการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสทางธุรกิจเลย สุดยอดมาก โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าความเสี่ยงมันมี 2 ด้านนะ คำถามต่อมาเลยก็คือ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะ คำตอบก็คือ เราต้องบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ และถ้าพูดถึงเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการบริหารความเสี่ยงเนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือการประกันภัยนี่แหละครับ หลักการของมันก็ง่าย ๆ เลย คือการโอนความเสี่ยงทางการเงินที่เราอาจจะรับไม่ไหวเนี่ย ส่งต่อไปให้บริษัทประกันเป็นคนดูแลรับผิดชอบแทนนั่นเอง โดยปกติแล้วกระบวนการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเขาจะมี 4 ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันครับ 1. เริ่มจากการระบุความเสี่ยงก่อนเลย คือมาดูกันว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ 2. พอเรารู้แล้วว่ามีอะไรบ้างก็มาวิเคราะห์ครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีโอกาสเกิดบ่อยแค่ไหน แล้วถ้าเกิดมันจะรุนแรงแค่ไหน 3. ก็คือการตอบสนอง คือเราต้องเลือกแล้วว่าจะใช้กลยุทธ์ไหน จะลดความเสี่ยง จะยอมรับมัน หรือจะโอนย้ายความเสี่ยงแบบที่คุยกันไป และสุดท้ายขั้นที่ 4 คือการติดตามและทบทวนผล คอยดูว่าแผนที่วางไว้มัน work ไหม แล้วก็ปรับปรุงให้เข้ากับสถานการณ์อยู่เสมอ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องทำวนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ มาถึงตรงนี้แล้วจะเห็นเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือการเปลี่ยน mindset หรือกรอบความคิดของเราเองนี่แหละครับ คือเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ตั้งรับที่คอยแต่จะกลัวความไม่แน่นอน มาเป็นการเป็นนักวางกลยุทธ์ ที่มองไปข้างหน้า มองหาโอกาสแล้วก็พร้อมที่จะรับมือเชิงรุก และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ เป้าหมายของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยนะ มันไม่ใช่การพยายามกำจัดความเสี่ยงให้หมดไป เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือ การทำความเข้าใจมัน จัดการกับมันอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ เพื่อเปลี่ยนความไม่แน่นอน ให้กลายเป็นความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ของเราให้ได้ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าจะลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ณ ตอนนี้อะไรคือความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในชีวิต หรือในธุรกิจของเรากันนะ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มวางแผนจัดการกับมันก้าวแรกได้อย่างไรบ้าง